ปัญหานะคะแล้วก็ทางออกของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเงินเนี่ยมีเยอะมากทุกคนเพราะว่าคนไทยนะคะไม่ค่อยได้มีโอกาสนะคะเรียนรู้หรือน้อยคนที่จะสนใจเรื่องนี้เพราะว่าจะชอบใช้คำว่าพอเพียง ไม่ต้องรวยหรอก รวยมันไม่ดี รวยมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าตอนนี้คุณไม่รวยเนี่ยคุณเหนื่อยหรือเปล่าคะทุกคน ตอนนี้คุณไม่รวยเนี่ยเหงื่อคุณตกหรือเปล่าคะใส่ถามก่อนนะคะมาฟังนะคะวิธีคิดที่จะต้องวางแผนเพื่ออนาคตคุณเห็นคนที่ไม่ได้วางแผนเพื่ออนาคตแล้วมาจบอยู่ที่เดือนละ600บาทไหมคะ ใช่ถามก่อน รอบๆตัวเนี่ย เรากินเงินเดือนเดือนละ600บาทอยู่ใช่ไหมแล้วข้าวเราทุกวันนี้มันจานละกี่บาท เราต้องรู้ปัญหาก่อนค่ะว่าเราเนี่ยไม่วางแผนอนาคตเราถึง เห็นตัวอย่างของอนาคตเราเนี่ย ในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการให้มันจะเป็นแต่ถ้าวันนี้เรายังคิดไม่ได้เนี่ยเราก็จะ ยังใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ถ้าเราเริ่มคิดได้เราจะต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องการเงินก่อนค่ะทุกคนเรียนรู้เรื่องการเงินหลังจากนั้นเก็บเงินเก็บเงินเราต้องลงทุนค่ะมีคนออกมาสอนเยอะแยะมากมายค่ะเกี่ยวกับเรื่อง2เรื่องนี้นะทรายจะขอยังไม่พูดในคลิปนี้ก่อน